โอเคครับ มาดูข้อสอบชุดที่ 4 กันนะครับ ชุดนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องลำดับอนุกรมแล้วก็ผลบวกรูปแบบต่างๆนะครับ โจทย์รูปแบบนี้ออกข้อสอบเป็นประจำน้องต้องให้ความสำคัญมากๆนะครับ ดูโจทย์ข้อแรกกันครับ ข้อแรกเขามีชุดตัวเลขที่ทำการเรียงกันมา เราต้องพยายามหาความสัมพันธ์ก่อนนะครับ ความสัมพันธ์โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เรามักจะเข้าข้างตัวเองในแง่บวกก่อนว่ามันมีโอกาสไหม ที่ตัวติดกันเนี่ยลบกันเสร็จแต่ละคู่จะมีค่าเท่ากัน ฟังนะครับ ฟังใหม่อีกครั้งนะ ตัวติดกันลบกันเสร็จจะมีค่าเท่ากัน ลองตรวจสอบได้ครับสมมติไปตรวจสอบก่อนนะครับเนี่ยคู่แรกคู่นี้ก่อน2ลบ1ก็เป็น1ทันไหม โอเค อันนี้ก็4ลบ2เป็น2 5ลบ4เป็น1สังเกตนะครับความสัมพันธ์ดูแปลกๆ เหมือนมันกลับไปกลับมาไหม เหมือนมันกลับไปกลับมานะครับ ถ้าเป็นพี่ทำนะ พี่หยุดแล้วล่ะ เพราะความสัมพันธ์ที่ข้างล่างนี้เนี่ย มันยังไม่ชัดเจนแบบ 100% เต็ม ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนแบบ 100% เต็ม คือความสัมพันธ์ที่มองออกด้วยตาเปล่าเลยว่า ระยะห่างของแต่ละคู่มันต้องเท่ากัน หรือไม่ก็ต้องคาดเดาได้ครับ ว่าพจน์ต่อไปน่าจะเป็นเลขอะไรแบบนี้ถึงจะเหมาะสม งั้นพี่ตัดสินใจที่จะไม่ใช้ครับ พี่จะไม่ใช้คู่นี้ แต่จะบอกก่อนนะ ตอนแรกเลยเนี่ย เราจะยังไม่ทราบนะครับ ต้องทดสอบตัวที่ติดกันก่อน ว่ามันใช่ไหม ซึ่งเคสนี้พี่ว่ามันไม่ค่อยคุ้ม เลยหยุดก่อน ถ้าตัวติดกันเนี่ย จับคู่แล้วเนี่ย มันไม่ค่อยคุ้ม หรือความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน ให้น้องพยายามจับคู่โดยการกระโดดข้ามไปสักคู่หนึ่ง แล้วก็จับคู่ใหม่ ดูซิความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น มันใกล้เคียงกันไหมอ่ะ มาดูกันครับ พี่ไปจับคู่นี้ก่อน นี่คู่แรก โอเคนะ 1 กับ 4 แล้วก็ 4 กับ 7 7 กับ 10 ทันไหมครับ โอเค พอไปจับคู่กลุ่มนี้เสร็จคราวนี้ก็ลองทดสอบไปซิด้วยการจับคู่ก็ลบกันครับ4ลบ1นะ หลังลบหน้าครับ4ลบ1เป็น 3 7ลบ4ใน 3 10ลบ7เป็น 3 เห็นความสัมพันธ์ไหมครับว่าเมื่อเราทำการเลื่อนในการจับคู่ใหม่เนี่ย ความสัมพันธ์ข้างล่างที่เกิดขึ้นมันชัดเจนมากกว่าเดิมใช่หรือไม่ แบบนี้ถือว่าเรามาถูกทาง และต่อให้ข้อสอบมันยากกว่านี้เราก็จะทำได้ทุกข้อนะครับ เอาละข้างล่างความสัมพันธ์พอไหวนะ งั้นตัวที่เหลือก็น่าจะมีความสัมพันธ์ระหว่างกันและกันอีก เช่นไอ้พวกนี้ 2กับ5 5กับ8 8กับ11สัมพันธ์กันยังไงมาดูสิครับ5ลบ2เหลือ3นะทันนะ8ลบ5ก็เป็น3 11ลบ8ก็เป็น3อ๋อ งั้นจริงๆแล้วในข้อนี้มันเป็นลำดับแบบผสม เขาทำการเอาลำดับ2ชุดมาวางสลับกลับไปกลับมาระหว่างกันและกันใช่หรือไม่ มองออกไหมครับ1 4 7 10เนี่ยชุดหนึ่งนะครับ2 5 8 11นี่อีกชุดหนึ่ง เขาเอา2ชุดนี้มาวางสลับกัน เราเลยมองไม่ออกในตอนแรก คราวนี้มองออกหรือยังครับ มองออกแล้วนะ มองออกแล้วคราวนี้ไปดูคำถามเขาถามว่าจงหาพจน์ที่62 62เนี่ยนักเรียนต้องทราบก่อนนะว่ามันเป็นเลขคู่ใช่หรือไม่ นี่คือเลขคู่ เลขคู่ งั้นถ้าเป็นเลขคู่เนี่ยน้องก็ควรจะคัดออกมา คัดลำดับในกลุ่มนี้ที่เป็นเลขคู่ออกมาคือพจน์ที่2พจน์ที่4พจน์ที่6ออกมา เพราะมันจะแอบอยู่ในกลุ่มที่เป็นเลขคู่แน่นอนโอเคไหม งั้นพี่เป๊จะคัดออกมานะครับ โอเคคัดออกมา คัดออกมาเป็นกลุ่มนี้แล้วกันนี่พวกนี้2 5 8 10 1มีอีกเยอะไหมอีกเยอะตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด นะครับ ตัวสุดท้ายเนี่ย เขาต้องการตัวที่62ใช่ปะ มันก็ต้องเป็นกลายเป็น a ที่ ตัวที่31หรือเปล่า นะครับน้องลองจับดูนะเอา31เนี่ยไปคูณ2ได้เท่าไหร่ ได้64ไหม นะครับอ้าวไม่ใช่ดิ62พี่คูณยังไงวะเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่ มันสลับซะแล้ว ขำได้เองเลย เอา62ครับใจคิดไปก่อนหน้านั้นแล้วคิดไปไกลแล้ว เป็นจริงใช่ไหม คูณกันเสร็จเป็นจริง ไอ้คำใบ้ของพี่ตัวนี้หมายถึงอะไร หมายความว่าพี่เบสคัดมาเนี่ยมี31พจน์ แต่ถ้าพี่เบสหยิบกลุ่มที่เป็นเลขคี่เช่น1 4 7 10พวกนี้ออกมามันก็มีอีก31ตัวหรือ31พจน์ใช่หรือไม่ใช่แต่เราไม่ใช้นะครับ เพราะพจน์ที่เราจะหาเป็นพจน์เลขคู่เลยต้องแกะกลุ่มนี้ออกมา แกะออกมาเสร็จทำยังไงถึงจะหาคำตอบได้ง่าย มันต้องมีตัวช่วยเรียกนี้ว่า เป็น เทคนิค ลำดับ เลขคณิตครับ การจะหาเทคนิคลำดับเลขคณิตนั้นจะเป็นการเป็นตัวช่วยนะครับในการหาพจน์ใดๆก็ตามที่เขาสั่ง ถ้าเขาถามหาพจน์ไหนสามารถใช้สูตรนี้ได้หมดเลยคือ ในข้อนี้เราต้องการพจน์ที่31นะ ก็กลายเป็นพจน์ที่31จะเท่ากับพจน์แรก พี่ใช้ตัวย่อเป็นนอหนูนะ บวกด้วย30คูณระยะห่าง ถ้าน้องต้องการหาพจน์ที่50อ่ะสมมติ50นะ A 50ทำยังไง A 50จะเป็นนอหนู บวกกับ49คูณหอหีบทันไหม แสดงว่าเลข2ตัวนี้มันจะต่างกันอยู่1นะครับ หรือแม้แต่เราจะหาพจน์ที่18อ่ะ A 18ก็จะกลายเป็นนอหนูบวก17คูณหอหีบ คราวนี้นอหนูกับหอหีบคืออะไรมาดูครับ ไอตัวที่อยู่หน้าสุด เรียกว่านอหนู เนี่ย คราวนี้หอหีบคืออะไรหอหีบคือระยะห่างไงครับ เมื่อกี้ต้องทดสอบแล้วว่าไอ้ ลำดับพวกนี้มีระยะห่างที่เท่ากันไหมเป็น3เป็น3แล้วก็เป็น3ไปเรื่อยใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ หอหีบครับ พอมีเทคนิคมีสูตรลัดคราวนี้มาลองคิดเลขกันดีกว่าว่ามันจะคิดได้ง่ายขึ้นไหม มาดูนะครับ พจน์แรกคือ2บวกกับ30คูณกับหอหีบคือ3นะครับ3คูณ30เป็น90 90บวก2ได้92ก็ลองตอบ ข้อ2ครับเสร็จแล้ว โจทย์ รูปแบบที่ต้องใช้เทคนิคลำดับเลขคณิต ในข้อสอบเข้าในสิบตำรวจช่วงปีหลังๆให้ความสำคัญเป็นพิเศษ สาเหตุที่ให้ความสำคัญเพราะว่า เขาชอบไปหาพจน์ที่อยู่ไกลๆครับ น้องลองคิดถึงภาพคนที่เขาไปแจกแจงให้ครบ62พจน์สิครับ ไม่ทันเวลาแน่ครับ และคิดเลขกันหัวฟูแน่นอนเลยใช่หรือไม่ โอเคนะ หรือถ้าเขาจะแกล้งเราใหม่อาจจะหาพจน์ที่300อย่างเงี้ย จะไปนั่งทำในห้องสอบมันก็ไม่คุ้มใช่ไหมครับ ถ้าพจน์ที่300ทำยังไง A 300อ่ะ ก็จะเป็น A 1บวก 299D อันนี้คือในกรณีที่มันเรียงกันแบบไม่มีการข้ามเหมือนข้อนี้นะ แต่ในข้อนี้คือพิเศษ พิเศษเพราะว่าเขาเอาลำดับ2ตัวมาแปะสลับกลับไปกลับมาระหว่างกันและกันตอนแรก เราทดสอบแล้ว เราเลยไม่เจอว่าทำไมมันถึง ไม่เท่ากันไงครับ โอเคไหม เอาสูตรลัดนี้ไปใช้นะครับ A31 คือนอหนูบวก30คูณหอหีบ นอหนูคือหน้าสุด ของลำดับ หอหีบคือระยะห่างไง งั้นจริงๆถ้าคล่องแคล่วนะเนี่ยแค่แกะเลขออกมาสักบรรทัดหนึ่งแล้วก็ได้คำตอบเลยนะ <laughs> ไม่ได้ยากนะครับ แต่ต้องทดสอบให้ได้ก่อนว่ามันมีความสัมพันธ์ที่มันเท่ากันจริงๆก่อน หรือถ้ามันไม่เท่ากันมันก็ต้องมีความเป็นไปได้ว่ามัน สัมพันธ์กันยังไงด้วย ที่พอจะคาดเดาได้นะครับ ข้อนี้ผ่านนะครับ ดูข้อต่อไปเลยไหม ข้อต่อไป ข้อที่2ครับ ไปครับ ข้อที่2มีลำดับเรียงมานะ เขาให้หาพจน์ที่8เขาให้มาแล้วนี่มี6พจน์ แบบนี้ไม่เท่าไหร่ ไม่ค่อยเท่าไหร่บอกเลย คือเราคิดอีกแค่ครั้ง2ครั้งก็ได้คำตอบแล้วใช่ไหมครับ ได้ครับ เพราะนั้นข้อนี้ก็ไม่จำเป็นต้องไปใช้เทคนิคอะไรมากมายหรอก แต่ต้องจับคู่ทดสอบความสัมพันธ์กันซะก่อน ว่ามันสัมพันธ์กันแบบไหน มา จับคู่ก่อน ลองจับดูก่อนนะ ตอนแรกเราก็ต้องจับตัวที่มันใกล้ๆกันก่อน นี่พวกนี้ ว่ามันสัมพันธ์กันไหม ถ้ามันเท่ากันได้ก็เป็นเรื่องดีครับ แต่ถ้าไม่เท่าก็ไม่ต้องตกใจนะครับ มันแก้ไขได้ มี6ตัวใช่ปะ อ่ะ ก็ต้องมีอีก2ตัว โอเค ทดสอบไปสิ 4 หลังนะครับ เอาหลังนะ ลบหน้านะ 4 ลบ 0 ได้ 4 เอาเขียน 10 ลบ 4 เป็น 6 ทันนะ 18 ลบ 10 เป็น 8 จริงๆแล้วตัวเลขมันก็ไม่เท่ากันนะ ข้างล่าง เห็นไหมครับว่าระยะห่างไม่เท่ากันใช่ไหมครับ แต่ไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องซีเรียสนะครับ มันพอจะสัมพันธ์กันอยู่นะ 28 ลบ 18 ก็เป็น 10 นะ 14 40 สิ ลบ 28 เป็น 12 เห็นแล้วยังครับว่าเกิดอะไรขึ้นข้างล่าง ตรงเนี้ย ไอ้พวกเนี้ย มันเพิ่มขึ้นโดยการบวกอะไร บวก2ไหม เนี่ย บวก2 งั้นพอจะคาดเดาได้ไหมครับว่าเลข2ตัวต่อไปจะเป็นเลขอะไร คาดเดาได้ใช่ไหม ใช่ มันต้องเพิ่มขึ้นทีละ2ใช่ไหม ก็ต้องเป็น 10 4 เป็น 10 6 นั่นเอง เติมเข้าไปครับ มันต้องบวก2นะครับ แต่ตอนทำข้อสอบก็ไม่ต้องเขียนละเอียดขนาดนี้นะครับ แต่นี้พี่เขียนเพื่อพยายามอธิบายให้พวกเราเข้าใจแบบถ่องแท้ว่ามันมาจากไหนนี่เองนะ คราวนี้ก็คิดเลขช่วยกันครับ อ่ะ เอาค่านี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้ เราก็ต้องเอา 40 นะ ไปบวกกับ 14 ใช่ไหม 40 บวก 14 เติมเข้าไปเลยครับ เป็น 54 ทันนะ เอาบนมาบวกล่างจะเป็นด้านบน ของฟันปลาที่เกิดขึ้นนี่แหละนะครับ เอา 54 บ้างนะ พี่เบสอยากรู้ตรงนี้คือคำตอบเนี่ย 54 คือบนบวกล่างครับ 54 บวก 16 50 60 70ไหม เป็น 70 หรือทำต่อไปเรื่อยก็ได้นะครับ ถ้าเขาถามใช่ไหม เพราะพจน์ที่เขาสั่งมันก็ไม่ได้ไกลมาก แต่ข้อนี้ถามว่าจงหา พจน์ที่ 8 ครบพจน์ที่ 8 หรือยังครับ นับสิ 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 ครบแล้วนะครับ ครบแล้วก็ไม่ต้องรอช้านะครับ ต้องตอบแล้วครับ ต้องตอบข้อ 3 ครับ โอเค มีความสุข <laughs> ได้เป็นแน่ตำรวจสมใจ นี่ใส่หมวกด้วย <laughs> พยายามจับคู่ทดสอบก่อน เจอลำดับพวกนี้เนี่ย จับคู่ทดสอบตัวติดกันก่อน มันพอจะสัมพันธ์กันไหม ถ้าเป็นแบบนี้มันยังพอไปไหวนะ 4 6 8 10 แบบนี้เห็นไหมครับ แต่ถ้ามันไม่เกี่ยวกันเลยอ่ะ อย่าฝืนนะครับ จับคู่ใหม่ครับ ลองจับคู่หรือว่าจับกลุ่มใหม่ มันอาจจะมีการสลับฟันปลากันอยู่เหมือนกับข้อเมื่อกี้ก็ได้ใช่ไหมครับ นั่นแหละ ต้องระวังนิดนึงนะ แต่ข้อเมื่อกี้มันเจ็บ แล้วก็หนักมากเลย มันถามพจน์ที่อยู่ไกลๆ น้องเลยต้องมีเทคนิคนะ เอาไว้ใช้ทำข้อสอบด้วยนี่เองนะครับ ข้อต่อไปเลยไหม ข้อต่อไปข้อที่ 3 ครับ ไปครับ คำถามไม่เชิงกับว่าจะเหมือนนะ เขาถามว่าไอ้ตรงนี้มีทั้งหมดกี่พจน์ ทั้งหมดกี่พจน์เนี่ยความหมายคือเขาอยากให้เรานับครับ 4 9 14 19 24 จนถึงตัวสุดท้ายคือ 239 ตั้งแต่ตัวแรก จนถึง 239 มีทั้งหมดกี่ตัว พูดเป็นทางการก็คือมีทั้งหมดกี่พจน์ โอ้โห ถ้าไปทำตรงๆบอกเลยนะ ประมาณนี้เลยครับ ถึงขั้นได้ร้องเลยอ่ะ จริงๆ <laughs> เอาจริงๆ เอา ได้ร้องเลยนะ ไม่ไหว ไม่ไหว ทำยังไงคราวนี้ ถ้าจะไม่ทำตรงๆ ถ้าจะไม่ทำตรงๆ ก็ต้องหาตัวช่วย ขั้นตอนแรกต้องทดสอบก่อนนะ มาทดสอบกันก่อนดีกว่าว่า ไอ้ตัวที่มันติดๆกันเนี่ย มันสัมพันธ์กันยังไงบ้างไหม นะ พอสัมพันธ์กันยังไงบ้าง คราวนี้ก็ต้องตัดสินใจครับว่าจะไปต่อไหม หรือใช้สูตร พี่ว่าสัมพันธ์กันนะ ทดสอบนี้ก็ไม่ทดสอบยาวถึงผลสุดท้ายนะครับไม่งั้นไม่ไหวนะครับเอาหลังลบหน้าครับ9ลบ4เป็น5 14ลบ9เป็น5 19ลบ14 5 24ลบ19 5 5 5 5 5มี5หลาย5ระยะห่างเท่ากันไหม เท่ากันแบบนี้ยอดเยี่ยมครับ ถ้ามันเท่ากันอย่างนี้เนี่ยต้องหาตัวช่วยเลยนะรีบหาตัวช่วยเลย หาจำนวนพจน์ใช่ไหม พี่ให้เป็นสูตรไป เขียนสูตรไว้ก่อนนะ n คือจำนวนพจน์นะ เป็นสูตรลัดเลยนะ ให้เป็น หลังสุดแล้วกันนะลอลิง ลบหน้า ส่วนระยะห่าง และบวกด้วย1นี่เป็นสูตรลัดสูตรพิเศษเลยนะ เอาไว้หาอะไรบ้างเหรอ ก็เอาไว้หาว่ามันมีทั้งหมดกี่ตัวไงคือมีทั้งหมดกี่พจน์ตามที่เขาเรียงกันมาเนี่ยนะลอลิงนอหนูหอหีบคืออะไรบ้างมาดูกันคราวนี้นะ ใครอยู่หลังสุดคือลอลิง นี่ลอลิงครับ ใครอยู่หน้าสุดคือนอหนูครับ ไอ้พวกนี้ทั้งหมด คือ หอหีบ คือเลข5ทราบครบหมดแล้วนี่ครับใช่ไหม ครบหมดแล้วเนี่ย งั้นจะรออะไรอยู่หรอครับก็คิดเลขนะครับมาแทนค่า หลัง2 3 9หน้า4ระยะห่าง5อย่าลืมบวก1 2 3 9ลบไป4เป็น2 3 5ส่วน5และไปบวก1 2 3 5หาร5ได้47นะครับบวก1กลายเป็น48แสดงว่าถ้าเราอึดพอถึกพอนะแล้วก็สู้พอเนี่ยค่อยๆนับ4 9 14 19เนี่ยนับไปเรื่อยๆทั้งหมด48ครั้งครับเดี๋ยวรู้เองครับครบเอง ถ้า ไม่เบลอ <laughs> ไม่มึนซะก่อนนะ อย่านับเลยครับมีตัวช่วยนะครับอ่ะตอบกันดีกว่าครับ ตอบข้อ3ครับ เทคนิคตรงนี้ สูตรนี้เอาไว้ใช้ในการหา จำนวนพจน์ ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านก็คือมันมีทั้งหมดกี่ตัวนั่นแหละนะครับ มีกี่ตัวแน่เนี่ยไอ้เลขที่เรียงกันมาเนี่ยอยากจะรู้เนี่ยนะ เผื่อเขาแกล้งเราไง เลขแรกเป็นเลข4และเป็น9พอสุดท้ายเป็น 4,000 อย่างเงี้ย ไปนั่งนับมันตายแหกเป็นห้องสอบก็ไม่ไหวใช่ไหมครับ ต้องมีตัวช่วยนะครับ ต้องทำได้ รวดเร็ว ถูกต้องแม่นยำแล้วก็ทันเวลานะครับ โอเคนะ คนชอบเรื่องนี้ก็มีเยอะนะเหมือนกับว่ามัน มี ข้อสังเกตเป็นคนช่างสังเกตนะก็จะชอบเรื่องนี้นะ แต่ถ้าคนที่ไม่ชอบคิดเลขนะไม่ชอบเลยครับ พี่เองก็ไม่เชิงว่าจะชอบเรื่องนี้นะเพราะบางทีมันคิดเลขเยอะพี่เป็นคนไม่ค่อยชอบคิดเลขครับ เป็นคนไม่ชอบแบบอะไรแบบเสียเวลานะครับมันเสียเยอะนะเสียเวลาเสียน้ำตาเสียอนาคตเสียหลายอย่างนะครับ ต้องคิดแล้วรวดเร็ว โอเคนะ อย่าลืมนะ n คือจำนวนพจน์นะเท่ากับหลังลบหน้าหารด้วย ห่างห่างคือระยะห่างนั่นแหละ และบวกด้วย1นะครับ คิด ในเศษส่วนให้เสร็จซะก่อนค่อยมาบวก1นะครับดูข้อต่อไปกันเลยครับข้อที่4ครับ จำนวนถัดไป ถ้าถามอย่างนี้นะ สบายเลยครับบอกเลยนะ ถัดไปนี่มันคิดอีกแค่ครั้งเดียวเองใช่ไหมครับ ไม่ต้องไปคิดถึงเทคนิคถึงสูตรอะไรมากมายแล้วครับ ทดสอบมันซะก่อน มันสัมพันธ์กันยังไงก่อนใช่ไหม ทดสอบก่อนสิ มาพี่เบสช่วยทดสอบ โอเคคู่แรกครับ8ลบ2เป็น6คู่ต่อมา20ลบ8เป็น12ไม่เท่ากันนะครับ แต่อย่าเพิ่งถอยนะครับเรามาได้2 9เองนะเอาอีกสัก9นึงนะ44ลบ20เป็น24 92ลบ44ได้48เอ๊ะหยุดก่อนสิคะนี่ มาดูข้างล่างก่อนสิครับว่ามันพอจะไปต่อกันไหวไหมนะครับไม่ใช่ทำไปเรื่อยนะครับทำจนเพลินไปแล้วครับหันมาอีกที มันไม่สัมพันธ์กันเลยอะ แบบนี้ไม่ได้นะ แต่พี่ว่าข้างล่างเนี่ยพอจะไปไหวเพราะว่า สังเกตนะ นี่ เหมือนมันถูกคูณนะ คูณด้วย2ใช่ไหมครับ เช่น6คูณ2เป็น12 12คูณ2 24 24คูณ2 48โอเคแบบนี้ถือว่าสัมพันธ์ไหมครับ สัมพันธ์กันครับมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันแบบนี้ความสัมพันธ์ของมันชัดเจนไปต่อเลยอย่างเงี้ย ลุยต่อเลยฟึบ ฟึบ เอาชั้นบนก่อนแล้วกันนะ6คูณ12คูณ2เป็น12เอา48คูณ2กันดีกว่า 48คูณ2นี่90เท่าไหร่96งั้นคราวนี้ต้องอย่าลืมนะถ้าพี่เบสจะหา พจน์นี้ดูก่อนนะ2บวก6เป็น8ทันไหม8บวก12เป็น20ใช้หลักการเหมือนกับข้อที่มันผ่านมาคือบนลบล่างเท่ากับบนย้ำบนลบล่างเท่ากับบน นะครับ งั้นไอ้พจน์นี้ที่อยากจะรู้ตรงเนี้ย มันก็คือ92เนี่ย เป็นตัวตั้ง คือบนก่อน ไปบวกล่างคือ96หรือเปล่า บวกกันเลยได้เป็น188นะครับ188ก็ตรงกับช้อยข้อ4ก็ต้องตอบข้อ4ครับ เคลียร์นะ กล้าทดสอบนะ มันก็ต้องคิดเลขอะ ถ้าไม่คิดเลยมันก็ไม่ใช่นะครับบางคนบอกโอ้โหอยากจะเป็นจังตำรวจเนี่ยนะครับ อยากจะให้แม่กับพ่อภูมิใจจัง แต่ ขี้เกียจคิดเลขอะนะมีไหมอ่านปุ๊บประกาเลย <laughs> มันไม่มีหรอกครับมันต้องใช้ความพยายามดูก่อนนะครับ <laughs> โอเคนะ พี่เชื่อว่าพวกน้องไม่หยุดอยู่แค่นี้หรอก ถ้าสักวันหนึ่งสอบผ่านตรงนี้ไปก็อาจจะคิดต่อยอด ต่อไปก็อาจจะอยากเป็นนายร้อยใช่ไหม เราก็ค่อยต่อยอดเรียนเพิ่ม ทุกครั้งที่คิดจะต่อยอดในชีวิต เราต้องยอมลงทุนก่อน นะครับ คือความตั้งใจเนี่ยสำคัญนะครับ ฝึกทำข้อสอบไปเยอะแล้วกันนะ โอเคนะ ผ่านมา4ข้อพอจับหลักได้ยังครับ ลองก่อนลองจับคู่ก่อน ลองสัก3คู่พี่ว่าถ้าเห็นแล้วมันสัมพันธ์กันมันจะไปต่อได้ถ้าไม่ได้ก็ต้องรีบเปลี่ยนนะเปลี่ยนกลุ่มใหม่เลยนะครับ อ่ะข้อต่อไปกันเลยดีกว่านะครับข้อที่5นะเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปดูกันครับ ข้อที่5มีลำดับเรียงมา ไอตัวแรกเยอะใช่นะ120ขวามือสุดที่เห็นตอนนี้เป็น38ลดลงไปเยอะ แสดงว่าระยะห่างอาจจะติดลบนะครับ มาทดสอบกันดีกว่า ทดสอบดูก่อน การทดสอบระยะห่างนั้นพยายามเอาหลังไปลบหน้า หลังลบหน้า นะครับ อ่ะคิดในใจได้ไหม92ลบ120ถ้าใครคิดไม่ได้มาเขียนข้างนอกตรงนี้แต่ให้ใครเห็นอายเขา อย่างเงี้ย จะเป็นลบ28แบบนี้ทันไหมครับ ก็เขียนสิครับตรงนี้ แค่นี้เอง คู่ต่อมาก็เอาหลังลบหน้า69ลบ92เป็นลบเท่าไหร่อ่ะ ลงท้ายด้วย3ลบ23ครับ ใส่อีกอ่ะ คราวนี้คิดเองได้ไหมครับ <laughs> ต้องได้สิครับแม่จะให้พี่คิดเองให้พี่คิดให้ทุกอย่างก็ไม่ใช่นะครับ51ลบ69เป็นลบ18ทันนะ38ลบ51ได้ เท่าไหร่ ลบ13คราวนี้หยุดก่อน หยุดเพื่ออะไร เพื่อมาดูว่ามันสัมพันธ์กันไหมข้างล่างโอเคแล้วครับเลขมันหน้าตาไม่ได้เหมือนกันนะ เราทุกคนอยากจะให้เลขมันเหมือนกันเป๊ะๆ แต่บางครั้งมันก็ไม่ได้เหมือนใช่หรือไม่ พอมันไม่ใช่เสร็จก็ไม่เป็นไร ดูซิว่าระยะห่างมันสัมพันธ์กันไหม อ่ะมาดู ตรงนี้ พอจะสัมพันธ์กันไหม มันลดลงมาไหมเนี่ย ใช่ไหม จากลดหรือเพิ่มเนี่ยลบ28มาลบ23มันบวก5หรือเปล่า ใช่ไหม มันเพิ่มขึ้นทีละ5ไหม เนี่ย ลบ28บวก5เป็นลบ23ลบ23บวกไปอีก5เป็นลบ18ลบ18บวกอีก5ลบ13งั้นสัมพันธ์ไหมครับสัมพันธ์กันแบบแอบแฝง เขาแอบอยู่นี่เอง ถ้าแบบนี้คือต้องไปต่อนะครับ ต้องไปต่อละอีกนิดนึงจะได้คำตอบไปเนี่ยใช่ไหม อีก5ครับ เป็นลบเท่าไหร่อ่ะ ลบ8ครับลบ8งั้นสุดท้ายตรงนี้ที่อยากจะทราบเนี่ยจะทราบนะครับ ตรงนี้จะทราบแล้ว <coughs> ก็เป็นบน บวกล่างเท่ากับบนครับ <coughs> ย้ำนะ บนบวกล่างเท่ากับบนพจน์เนี้ย บนตัวแรกคือ เนี่ยล่างคือตรงเนี้ย38อย่างเงี้ยทันไหม บวกกับลบ8บวกเจอลบเป็นลบนะครับอย่าลืมนะ38ลบ8เหลือ30ทันนะ เหลือ30 30เสร็จมันก็ต้องเจอคำตอบไปละ ตอบข้อไหนครับ ตอบข้อ4เป็นคำตอบสุดท้ายนี่เอง ชัดเจนเลยนะ รู้สึกข้อสอบชุดนี้มันก็ ถ้ารู้นะได้ฝึกทำบ่อยๆนะมันไม่ยากนะครับ อยู่ที่ว่าจะขี้เกียจคิดเลขหรือเปล่า <laughs> บางข้อมันก็คิดเลขไม่เยอะแต่บางข้อนี่คิดเลขเยอะ เยอะจนบางทีเรารู้ว่าข้างหน้าเป็นยังไงแต่เราไม่อยากจะทำต่อ <laughs> แต่ตอนสอบจริงๆก็ต้องทำนะครับ นะ อะไรที่ออกข้อสอบไม่แน่ออกบ่อยๆต้องเก็บให้ได้นะครับอย่าพลาดนะครับ โอเคนะ